คุณคิดว่าไก่เดือยทองที่กำลังปีกหัก จะต้านทานพญาหงส์แดงที่กำลังบินสูงได้แค่ไหน พรุ่งนี้เที่ยงครึ่งเวลาอังกฤษ รู้กัน แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องในสนามว่าเดือดแล้ว เรื่องนอกสนามเดือดยิ่งกว่า ทั้งเก้าอี้ของโทมัสแฟรงค์ที่เริ่มร้อนฉ่า ข่าวลือการขายมิกกี้ฟานเดอร์เฟนให้มาดริดแบบถูกเหลือเชื่อ และผู้ตัดสินจอมแจกใบเหลืองที่ทำเอาทั้งสองทีมต้องผวา วันนี้ผมสรุปทุกประเด็นร้อนจากแคมป์สเปอร์สมาให้คุณแล้วครับ ก่อนจะไปลุยเนื้อหาเน้นๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องแบงค์เด็กไก่ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ฟุตบอลแบบเจาะลึก สั้น กระชับ ฉับไว ไปลุยกันเลยครับ 1. Preview Big Match Spurs vs ลิเวอร์พูลและผู้ตัดสินมรณะ เริ่มต้นกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์ครับ วันเสาร์ที่ 21 ธันวาคมนี้ สเปอร์สจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลิเวอร์พูล ต้องยอมรับตรงๆเลยครับว่า สถานการณ์ตอนนี้เจ้าบ้านเป็นรองสุดกู กูรูหลายท่านให้โอกาสสเปอร์สชนะแค่ 30%เท่านั้น เพราะฟอร์มการเล่นช่วงหลังของลูกทีมโทมัสแฟรงค์ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ โดยเฉพาะเกมรับและการแก้เพรสซิ่ง แต่ไฮไลท์ที่น่าจับตามองที่สุดอาจไม่ใช่แค่นักเตะครับ แต่มันคือผู้ตัดสิน เกมนี้เราจะได้จอห์นบรูคส์มาเป่านกหวีด ทำไมชื่อนี้ถึงน่ากลัว ฝั่งสเปอร์สนะครับ สถิติบอกว่าจอห์นบรูคส์แจกใบเหลืองให้นักเตะไก่เดือยทองไปแล้วถึง 24 ใบ เรียกว่าแจกเป็นใบปลิวเลยทีเดียว แต่ข่าวดีเล็กๆ คือ เวลาแกตัดสิน สเปอร์สมักจะมีผลการแข่งขันที่ดี คือชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 2 ฝั่งลิเวอร์พูลนะครับ นี่คือไม้เบื่อไม้เมาเลยครับ ทั้งอาเน่สล็อตและเฟอร์จิลฟานไดค์เคยมีประเด็นปะทะคารมกับเปาคนนี้มาแล้ว เรียกว่าโจทย์เก่ากลับมาเจอกัน งานนี้ใบเหลืองหว่อนแน่นอนครับ 2. เก้าอี้ของโทมัสแฟรงค์และอนาคตทีม ถามว่าแพ้นัดนี้โค้ชจะปลิวไหม คำตอบคือยังครับ ข่าววงในยืนยันว่าบอร์ดบริหารยังหนุนหลังโทมัสแฟรงค์เต็มที่ เพราะเพิ่งดึงตัวมาเมื่อซัมเมอร์ อยากให้เวลาสร้างทีมระยะยาว แต่สิ่งที่แฟนบอลกังวลคือ ทรงบอลที่ดูเหมือนจะเน้นเกมรับแล้วโต้กลับ แต่พอโดนบุกหนักๆก็เป๋ไปไม่เป็น ซึ่งเกมกับลิเวอร์พูลแฟรงค์น่าจะมามุกเดิมครับ คือดูเชิง รับรอสวนไม่เปิดหน้าแลกแน่นอน 3. วิกฤตผู้รักษาประตู วิคาริโอไม่นิ่ง ต้องหาใหม่เหรอ ประเด็นร้อนต่อมาคือ กูเยลโม วิคาริโอ นายทวารมือหนึ่ง แม้จะมีช็อตเซฟมหัศจรรย์ แต่ช่วงหลังการตัดสินใจพลาดบ่อยครั้งจนทีมเสียประตูทำให้สเปอร์สเริ่มมองหาตัวแทนแล้วครับ มี 3 ชื่อที่หลุดออกมา คือมาร์คอังเดรแทสเตเกนคนนี้ยากครับ เพราะอายุ 33 แล้วไม่ใช่นโยบายสโมสร เจมส์ทรัฟฟอร์ดแมนเชสเตอร์ซิตี้คนนี้น่าสนใจครับ เป็นตัวอังกฤษอายุน้อย แต่อาจขาดประสบการณ์ บาร์ตแฟร์บรุกเกนไบรตัน อีกหนึ่งดาวรุ่งฟอร์มแรง ในขณะเดียวกัน อินเตอร์มิลานก็จ้องจะฉกวิคาริโอกลับอิตาลีอยู่เหมือนกัน 4. ตลาดซื้อขายเดือด ขาเข้าขาออก มาดูเรื่องช้อปปิ้งกันบ้างครับ มกราคมนี้สเปอร์สน่าจะขยับตัวเยอะครับ ขาออกที่น่าตกใจ เบรนัน จอห์นสันกลายเป็นส่วนเกินในแผนของแฟรงค์ไปแล้ว จากตัวจริงกลายเป็นสำรองเบอร์ 2 เบอร์ 3 ตอนนี้เนื้อหอมมากครับ คริสตัลพาเลส วิลล่า และบอร์นมัธรุมจีบ ถ้าข้อเสนอดี สเปอร์สปล่อยแน่ครับ ข่าวร้ายสุดๆ คือมีข่าวลือหนาหูว่าเรอัลมาดริดมั่นใจมากจะคว้ามิกกี้ฟานเดอร์เฟนกองหลังตัวเก่งของเราไปได้ในราคาแค่ 41.5 ล้านปอนด์เท่านั้น ทำไมถูกจังครับ เพราะสถานการณ์ทีมตอนนี้ไม่สู้ดี และค่าเหนือนักเตะก็น้อยนิด มาดริดก็เลยจะใช้จุดนี้กดดันสโมสรครับ ขาเข้าเรากำลังเล็งรายยาน ปีกจากวาสโกเนกามาและเซเมนโยตัวจี๊ดจากบอร์นมัส แต่รายหลังนี่คู่แข่งเพียบครับ ทั้งหงส์ทั้งเรือ 5. 11 ตัวจริงที่คาดการระบบ 4-2-3-1 สำหรับเกมพรุ่งนี้ หน้าตาที่คาดว่าจะลงสนามเพื่อกู้ศรัทธา คือประตูวิคาริโอยังได้รับความไว้วางใจ หลัง ปอโร โรเมโร ฟานเดอร์เฟน สเปนซ์ กลาง ปาลินยา น่าจะได้ลงมาใช้ความสดบทเกมแดนกลาง คู่กับอาชีเกร แนวรุก คูดุส ขวา โคโลมูอานีซ้าย และหน้าเป้าเป็นริชาลิสัน ส่วนตัวเจ็บอย่างแมดดิสันหรือคูรูเซฟสกี้ยังต้องรอลุ้นครับ แต่โอกาสลงน้อย เอาละครับ ฟังเนื้อหาจบแล้ว เรามาดูคอมเมนต์จากเพื่อนๆ ที่ถามกันมาแบบสดๆ ในรายการกันบ้าง ผมคัดมา 5 คำถามเน้นๆ ที่น่าจะตรงใจหลายคนครับ คอมเมนต์แรก ถ้าสเปอร์สแพ้เละเทะนัดนี้ บอร์ดจะปลดโทมัสแฟรงค์เลยไหมครับ ทนไม่ไหวแล้ว ตอบแบบไม่เกรงใจนะครับ ใจเย็นๆ ครับเพื่อนๆ อย่างที่บอกไปตอนต้น ข่าววงในยืนยันว่าบอร์ดยัง backup แฟรงค์อยู่ครับ เขาเพิ่งมาคุมทีมได้ไม่นาน บอร์ดคงไม่อยากเปลี่ยนโค้ชกลางศึก ยกเว้นว่าจะแพ้แบบน่าเกลียดติดต่อกันจนทีมหล่นไปโซนท้ายตาราง ถึงตอนนั้นค่อยว่ากันครับ คอมเมนต์ที่ 2 พี่ครับ ข่าวฟานเดอร์เฟนจะไปมาดริดแค่ 40 กว่าล้านเนี่ย จริงเหรอครับ ถูกไปไหม อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความมั่นใจของฝั่งมาดริดฝั่งเดียวครับ สเปอร์สยังไม่ได้ตอบตกลง แต่ที่น่าห่วงคือสัญญาใจและค่าเหนื่อยของนักเตะ ถ้าสเปอร์สไม่รีบต่อสัญญา หรือแสดงความทะเยอทะยานให้เขาเห็น โอกาสเสียนักเตะมีสูงครับ แต่ราคา 41 ล้านเนี่ย ผมว่าไม่ยอมง่ายๆ แน่นอนครับ คอมเมนต์ที่ 3 เป็นไปได้ไหมที่เจอเก้นคล็อปจะมาคุมสเปอร์ส เห็นอดีตประธานเชียร์อยู่ โอ้ย อันนี้ผมว่าฝันหวานไปหน่อยครับ แม้จะมีคนเชียร์ให้ทุ่มเงินจ้าง แต่คล็อปแกเป็นคนรักษาคำพูดครับ แกเคยบอกว่าจะไม่คุมทีมอื่นในอังกฤษนอกจากลิเวอร์พูล ดังนั้นโอกาสแทบจะเป็น 0%ครับ คอมเมนต์ที่ 4 เบรนัน จอห์นสันทำไมไม่ลองจับไปเล่นหน้าเป้าดูบ้างล่ะ เผื่อจะ work คำถามนี้น่าสนใจครับ จริง ๆ แล้วทีมงานโค้ชน่าจะเห็นฟอร์มในสนามซ้อมได้ดีที่สุด การที่เขาไม่จับไปยืนหน้าเป้า อาจจะเพราะสไตล์ของจอห์นสันต้องการพื้นที่วิ่งหรือ space มากกว่าการพักบอลหรือปะทะกับกองหลังตัวใหญ่ ๆ ซึ่งหน้าเป้าในพรีเมียร์ลีกต้องแข็งแกร่งมากๆครับ คอมเมนต์ที่ 5 สรุปสั้นๆ เลยพี่ สู้ลิเวอร์พูลไหวไหม ตอบแบบไม่โลกสวยนะครับ ยากครับ ด้วยฟอร์มการเล่นตอนนี้ โดยเฉพาะการแกะ pressing ที่ยังไม่เนียน ถ้าโดนบีบหนักๆ อาจมีเป๋ แต่ฟุตบอลลูกกลมๆ ครับ ถ้าเราเล่นรับแน่น ๆ แล้วสวนแม่นๆ โอกาสพลิกชนะก็มีครับ แม้จะแค่ 30%ก็ตาม ต้องส่งใจเชียร์กันครับ